เพื่อนผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ทั้งผู้ประกอบวิชาชีพครู ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ผู้บริหารการศึกษา ศึกษานิเทศที่รักทุกท่าน วันที่ สิบหก มกราคมเป็นวันครู ในนามคณะกรรมการคุรุสภา และคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ ผมขอขอบคุณและชื่นชมเพื่อนครูและผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกท่าน ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพในรอบที่ผ่านมาด้วยความเสียสละ ภาคเพียร ขยันและอดทน จนก่อให้เกิดผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพเยาวชนและคุณภาพทางการศึกษา การจัดงานวันครูพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นับเป็นครั้งที่ ห้าสิบแปด เป็นปีที่สำคัญยิ่งที่ผู้ประกอบวิชาชีพครูและผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา จะได้ร่วมกันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน น้อมระลึกในพระราชจริยวัตรของพระองค์ท่านในความเป็นครูและพระมหากรุณาธิคุณต่อการศึกษา ทั้งในระบบโรงเรียนและนอกระบบโรงเรียนนานับประการ ทรงเป็นครูของพระราชโอรสพระราชธิดา โดยทรงอบรมสั่งสอนและทรงปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่าง ทรงเป็นครูของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ทั่วประเทศ ที่ทรงสอนให้ถึงเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา ทรงเน้นเรื่องการคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นด้วยตนเองเป็นหลัก ทรงอุปถัมภ์ เยาวชนผู้ด้อยโอกาส ให้ได้รับการศึกษา และส่งเสริมราษฎรศึกษาด้วยตนเอง และให้มีอาชีพเพื่อเพิ่มพูนรายได้ ผ่านศูนย์ศิลปาชีพ และโครงการศาลารวมใจ รวมทั้งส่งเสริมการศึกษา ของภิกษุสามเณรตลอดจนการ จัดให้มีห้องสมุดในส่วนภูมิภาค ด้วยทรงเห็นว่าการศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นมากมาก จึงต้องช่วยกันขจัดความไม่รู้และความรู้เท่าไม่ถึงการ นอกจากนี้ยังทรงพระมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระราชดำริพระราชทานทรัพย์ ส่วนพระองค์ เป็นทุนการศึกษา สร้างสถานศึกษาสนับสนุนสถาบันศึกษาและมูลนิธิที่ส่งเสริมการศึกษา ทรงรับมูลนิธิที่ส่งเสริมการศึกษาและสถาบันการศึกษาไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ควรอย่างยิ่งที่พวกเราทั้งหลายพร้อมที่จะรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และดำเนินการตามรอยพระยุคลบาท ด้วยความมุ่งมั่น ที่จะทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีปฏิบัติตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพเพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติให้เป็นบุคคลที่สมบูรณ์ที่สุดต่อไป ผมในฐานะของประธานคณะกรรมการคุรุสภาและคณะกรรมการคุรุสภาทุกท่านมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างศรัทธาความเชื่อมั่นและยกระดับวิชาชีพทางการศึกษาให้ไปสู่ความเป็นวิชาชีพ ชั้นเลิศอย่างแท้จริง โดยได้ร่วมกันวางแนวทางการดำเนินงานในเรื่องการกำหนดคุณภาพครูส่งเสริมความเป็นเลิศให้สถาบันผลิตครูรวมทั้งรวมกันวางแผนแนวทางเพื่อพัฒนาครูประจำการให้มีความสามารถสูงมีความทันสมัยมีความเป็นผู้นำเพื่อสร้างเยาวชนของชาติให้เข้มแข็งมีศักยภาพประสิทธิภาพเพียงพอที่จะสามารถนำสังคม และประเทศชาติ สู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและสามารถนำพาประเทศชาติให้ก้าวสู่ประชาคมอาเซียนที่จะมาถึงอีกไม่ช้าได้อย่างสง่างามศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไพฑูรย์ ศิลารัตน์ประธานกรรมการคุรุสภา